ว่ามีหนังฮอลลีวูดติดต่อทาบทามมายังไงเอ่ย
อ๋อ ไม่ใช่ฮอลลีวูดค่ะ
อ่าฮะ
แต่เป็นหนังที่ถ่ายที่เมืองนอก แล้วก็มีนักลงทุนเป็นต่างชาติค่ะ
ตอนนี้คือคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเอ่ย
คืบหน้าเหรอคะ ตอนนี้กำลังเขาคุยกับพระเอกหนูอยู่ค่ะ
อืม
กำลังติดต่อเพราะว่าเป็นนักแสดงต่างประเทศค่ะ
บทบาทเป็นแนวไหนยังไงคะ
แสดงว่าเรารับ
บทบาทเป็นเอ่อสาวที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ไปเกิดหลุมรักไปตกหลุมรักกัน แต่ว่าไม่ไม่ได้ไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ส่วนตัวรับเล่นแล้วแล้วหรือยังคะ
ส่วนตัวเมญ่าคืออยากเล่นอยู่แล้วค่ะ ตอนนี้คือรอเขาคุยคุยงานกันมากกว่าว่าพระเอกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนั้นพระเอกจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างชาติ
ต่างชาติแน่นอนค่ะ เพราะว่าอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ไทยค่ะของหนูเป็นพระเอกต่างชาติ
อย่างนี้เรียกว่าโกอินเตอร์ได้ไหมคะเมญ่า
โอ้ยถ้าเป็นไปได้ก็ดีค่ะ เพราะอยากทำงานที่เป็นออกค่อนข้างจะนานาชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบ
เขาไม่ติดต่อยังไงคะ
ก็ติดต่อผ่านผู้กำกับที่เอ่อเป็นผู้กำกับละครสาวน้อยร้อยล้านอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ทำหนังด้วย แล้วก็เอ่อ plan อันเนี้ยคือเขาทำมานานแล้ว อยากจะทำนานแล้ว จริง ๆ จะทำกลางปีนี้ แต่ว่าเอ่อนักลงทุนเนี่ยต้องผ่าตัดก็เลยต้องเลื่อนไปค่ะ
เขาบอกไหมว่าทำไมถึงเลือกเรา
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะเลือกเราเนาะ เพราะว่าเหมือนกับเอ่อเขาอยากได้เป็นลูกครึ่ง แต่พอมาด้วยได้มาทำงานร่วมกันเนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษแล้วหนูเข้าใจ แล้วเขาบอกเออเหมือนกับเราสามารถถ่ายทอดในสิ่งที่เขาอยากจะให้ให้เราแสดงออกมาได้ดี เขาก็เลยบอกว่าเราน่าจะทำได้
ค่าตัวเหรอคะเพราะว่าเป็นคือฝรั่งเพราะว่าเล่นนะอะไรเงี้ย
อ๋อ ยังไม่ได้คุยเลยค่ะเรื่องค่าตัวคือหนูดูงานมากกว่าว่าเออเราอยากทำแล้วก็เดี๋ยวเรื่องค่าตัวค่อยคุยกัน
ต้องไปถ่ายที่ไหนอะไรยังไง
ถ่ายเมืองนอกค่ะต่างประเทศค่ะ
ประเทศอะไรพอได้บอก
อังกฤษค่ะ
ทั้งทั้งเรื่องเลยใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่ของหนูเป็นอังกฤษค่ะ
เป็นหนังของประเทศอังกฤษเลยไหมคะหรือว่า
หนังไทยค่ะ
เป็นหนังไทย
หนังไทยนักลงทุนเมืองนอก แล้วก็ฉายหลายประเทศค่ะ
ชื่อเรื่องตอนนี้สรุปเลย
ยังบอกไม่ได้ค่ะ
จะได้เริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่
<laughs> ตามที่คาดเอาไว้ที่ plan เอาไว้น่าจะเป็นปลายปีค่ะ
อันนี้เราเป็นคู่เอกเลยใช่ไหมคะ
เป็นคู่เอกสองคู่ค่ะ
อาถามเรื่องหัวใจนิดนึงเขาบอกว่าหนุ่มออสซี่คุณใช้เรื่องตรงนี้
<laughs> ว่าแล้วต้องถาม <laughs> ทำยังไงคะ
เห็นบอกว่าตอนนี้กิ๊กกักกันคะ
มีใครเข้ามา
อ๋อ ก็คุยคุยเฉยๆค่ะ เป็นเพื่อนกันค่ะ
แลกไลน์กันหรือว่ายังไงเอ่ยช่องทาง
ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าจะบอกว่ายังไง <laughs> ซวยแล้ว
เออสวย
อ๋อ ก็จริงๆก็ติดต่อคุยไลน์กันเฉยๆค่ะ เป็นเพื่อนกัน
เป็นหนุ่มไทยไหมคะหรือว่าเป็นหนุ่ม
คุยกันถึงขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ย
คะ
คุยกันถึงขั้นไหนคะขั้นตอนไหน
ก็คุยปกติค่ะ ด้วยความที่เขาก็เป็นนักแสดงด้วย แล้วเราก็ปรึกษางานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อ่าพอเขาคุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเออเออมันน่าสนใจเนาะการการทำงานเมืองนอกเลยทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอยากทำบ้างอะไรเงี้ยก็มีมีปรึกษาว่าถ้าถ้าต้องต้องไปถึงขั้นนั้นเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
เจอกันเจอกันบ่อยเลย
ยังไม่เคยเจอค่ะ <chuckles>
เป็นการคุยกันแบบผ่านออนไลน์
คุยกันเป็นเพื่อนออนไลน์เฉยๆค่ะ
ตอนนี้คนก็จับตามองว่าเป็นแฟนกันเลยรู้สึกไงบ้างเออ
อ๋อยังค่ะยังค่ะ
ข้ามขั้นไปแล้วเลย
อ๋อ ยังค่ะ ยังเป็นเพื่อนกันค่ะ
สเปคเรานี่ก็ฝรั่งเป็น
<chuckles> ก็ ก็จริงๆก็ชอบลูกครึ่งหรือไม่ก็ฝรั่งอยู่แล้วค่ะ
คุยถูกคอกันยังไงบ้างคะเห็นว่ามีเตรียมกันจริงมีคุยกันไม่เตรียมกันคือยังไง
ไม่คือ คือเขาส่งมาให้ดู
อืม
ประเด็นคือเขาส่งข่าวมาให้ดู หนูก็บอกว่า อ้าว เป็นข่าวด้วยเหรอ เพราะหนูไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็บอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเป็นข่าวหนูก็เลย อุ๊ย ขอโทษนะที่ทำให้ ให้ต้องมาโดนเป็นข่าวกับเราอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกไม่เป็นไร
อย่าง อย่างคนนี้คุยถูกคอกันยังไงบ้างคะทำ
ก็คุยกันก็เหมือนเพื่อนปกติอะค่ะ ก็คุยภาษา ภาษาอังกฤษ แล้วก็เราก็เหมือนกับได้ ได้ ได้ทบทวนภาษาอังกฤษด้วย อย่างที่บอกคืออยากจะฝึกภาษาอังกฤษเพื่อรอทำหนัง และอย่างหนึ่งเราถามแนว แนวการเล่นหนังของเขา ว่าช่วงนี้เขาก็น่าจะถ่าย ถ่ายหนังอยู่ด้วย เราก็เลยถามว่า เอ่อ วิธีการเล่นหนังเนี่ยเป็นยังไง เขาก็จะสอนเทคนิคเรามา เพราะว่าตอนที่เราไปแสดงจริงๆ เราต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งเรื่องเหมือนกัน
รุนขึ้นไหมคะ
โอ้ <chuckles> ยัง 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 ยังดูในอนาคตดีกว่าค่ะ คุณแม่หนูยังตาเขียวอยู่เลยค่ะ <chuckles>
หรือเขากลัวว่าแบบเป็นการเอ่อสัมความสัมพันธ์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบไม่กล้าอะไรมากหรือเปล่า
อ๋อ ไม่อะค่ะ เพราะว่าหนูอยากจะให้ใช้เวลามากกว่าค่ะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ต้องทำงานกันทั้งคู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคค่ะ
เย้